กับปลั๊กรางไฟ LX 10V นะครับ เป็นแบรนด์ LXJ นะครับตัวนี้ครับ เป็นปลั๊กไฟ 10 ช่องนะครับ เดี๋ยวแกะข้างในดูนะครับ ภายในกล่องนะครับ จะมีกันกระแทกให้2ฝั่งนะครับ มีถุงหุ้มกันรอยนะครับ มีคู่มือให้1อันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กไฟได้นะครับ เสียบ USB ได้นะครับ ไฟ 5 โวลต์ก็ได้นะครับ สเปคสายไฟนะครับ เส้นใหญ่ครับ เป็นสายเบอร์ 2.5 นะครับ เส้นใหญ่ดีครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาลองเสียบใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ2ตัวนี้ให้ดูนะครับ ด้านหลังจะมีอีก8ช่องนะครับ เป็นปลั๊กไฟนะครับ 8ช่องครับ เสียบพอได้ครับ ตัวนี้เสียบไฟขึ้นมาจะมีค่าไฟบอกนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์เป็นนวลนะครับ กดลงครับ ตัวนี้จะติดนะครับ จะเป็นไฟติดนะครับ ส่วนปุ่มสีขาว8ตัวนี้นะครับ จะเลือกเล่นได้ครับ ว่าเราเสียบช่องไหนอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เล่นช่องไหนกดปิดได้นะครับ นี่นะครับ ไล่ทีละตัวนะครับ กดปิดได้นะครับ นี่นะครับ กดปิดเปิดได้ครับ เป็นปลั๊กไฟ10ช่องนะครับ สบายสบายครับตัวนี้ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูครับ นี่นะครับ ใช้ได้จริงนะครับ